โอเค จากคลิปที่แล้วใน Pilgrammed April Fool Day เอ่อ เราหลุดตอนท้ายเกมอ่ะ ก็เราปลดล็อกทุกอย่างแล้ว เหลือแค่ต้องเข้าไปแล้วก็ไปทำทุกอะไรบางอย่างที่เมืองสุดท้ายก็คือไอ City Hill อะไรสักอย่าง ไอเมืองสีทองนั่นแหละ แล้วก็ผมได้ไป Stand ผมได้ Stand ตัวใหม่แล้วก็ได้หมวกใหม่ด้วย อย่าบูลลี่หมวกผมเข้าใจไหมหมวกเชี่ยนี่ผมนั่งทำอยู่สองชั่วโมงนะกว่าจะได้อะ เดี๋ยวสำหรับสถานของ Stand ตัวใหม่เนี่ยมันชื่อว่ากานอตนะผมซึ่งเอาจริงนะความสามารถคือมันดีมากเลยความสามารถก็คือเดี๋ยวคุณดูนะ อ่านี่ก็คือความสามารถของเราเนี่ยเราจะทำการกางอาณาเขตนะผมแล้วก็กลายร่างเป็นโกโจซาโตรุแล้ว โอเคมาเดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆนะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูสถานะของเอ่อ April สถานะของคลิปที่แล้วหรือว่าอยากจะทำสถานะของอีเวนต์ April Fool Day ใน Pilgrammed นะสำหรับสถานะของอีเวนต์ April Fool Day <coughs> สถานะของตัว สถานะของตัวอีเวนต์นี้นะผมเราจะต้องทำการหาทางด้านของตัวกุญแจจากสถานที่ต่างๆไม่เป็นกุญแจของโรเบโตจากเกาะแรกกุญแจแห่งวงแหวนจากการกระโดดหอคอย กุญแจโคเตอร์จากการหารหัสในเอ่อตัวโรงงานช็อกโกแลตกุญแจของ bandit ได้จากการจัดการทางด้านของตัวโจรห้าสิบแล้วก็กุญแจของใครก็ไม่รู้ได้จากใครก็ไม่รู้ฮะ ผมผมพูดจริงนะไอตัวที่มัน drop มันชื่อว่าใครไม่รู้จริงๆนะเว้ยผมไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ย มาเราพอแล้วเราไปดูกันฮะ มาถึงแล้ว ครั้งที่แล้วเราหลุดตรงนี้ครั้งนี้กูไม่หลุดละมา เตรียมให้พร้อมบัฟให้พร้อมกินให้พร้อม หลังจากได้ Stand ตัวนี้มากูรู้สึกว่ากูสามารถกลายร่างเป็นโกโจซาโตรุได้ อ่านั่นไงไอ้เชี่ยบอสเหรอ ไม่รู้ว่าต้องมาสู้บอส เฮ้ยเดี๋ยวมี Stand โอ้โห นี่แกกล้ายืนมองหน้าฉันอย่างนั้นเหรอ งั้นแกก็เชิญยืนนิ่งๆต่อได้เลย มาเลยพี่ชายกลางอาณาเขต แล้วมันยิงมันยิงไอ้เชี่ย Stand ปืนมันมีปืน อะไรอะอะไรหนักที่สุดเออรถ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 อ๋อมันถามคำถามเหรอ โอเคเราเลือกรถถูกต้อง โอเคเราตีกันไม่ได้ฮะ อะไรไออะไรเออเออ เออเออ airplane airplane อะไร อะไรช้าที่สุดงูก้อนหินก้อนหินเฮ้ยไม่มันงูงูงู อะอะไรเอากูชิบหายละ คือผมว่าผมต้องอยู่นิ่งๆเว้ยผมต้องอยู่นิ่งๆอะไรช้าที่สุดช้าที่สุดช้างฮะ โอเค วิเจ๋งดูดิเจ๋ง อะไรช้าที่สุด เตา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  โอเคเรายังฮิวได้อะไร แก่ที่สุดของไอเฟล อะไรสั้นที่สุด สั้นที่สุดไอหิน โอเคโอเคไม่กลับร่างสอง กลางอาณาเขต มาดิใส่ยับกูใส่ยับ โอเคถอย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  กลางอาณาเขต โอเคไม่พูดอะไร not me not no way no ever not you อะไรทุกอย่างพูด โอเคโอเคโอเคเอา กลางอาณาเขต อารามสู่ซ่อนมัน อืม ถอย โอเค กลางอาณาเขต โอเคถอย อะไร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 สักอย่าง อะไรหนักที่สุดเออ เออรถรถบัสรถบัส อะไรหนักที่สุดหอไอเฟล อะไรช้าที่สุดช้าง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  ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาถูกยาวๆเลยว่างงอันนี้ตอบอะไรอ่ะ อะไรแก่ที่สุด รถ มันตอบไม่ทันเว้ยอะไรสูงที่สุด อะไรสูงที่สุดกูจะเลือกอันนี้ อะไรเร็วที่สุดรถรถเอ้ยไม่ใช่ชีต้าชีต้า อะไรอะไรไม่รู้ที่สุด อะไรสูงที่สุดเออเออเครื่องบิน อะไรสูงที่สุดอีกรอบนึงเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน เอ้า เออเราชนะแล้ว เออ โอ้เออ cutscene เหรอเนี่ย เมืองของตำรวจ What the freak โรงงานช็อกโกแลตไม่เหลือ เมื่อกี้มัน drop ของอะไรบางอย่างด้วยเมื่อกี้ ไอ้เกาะเกาะโรเบโต้ไม่โรเบโต้ ไม่นะโรเบโต้เออแต่ตายไปเถอะกูกูไม่แคร์ เอ้ยที่สู้ไฮเวย์ไฮเวย์ซอนไม่เหรอ น่าเกี่ยวเนื้อเรื่องไงอะไรอย่างงี้ เรียบร้อยฮะเราชนะแล้ว แล้วแล้วไงต่อเออ ผมกลับบ้านแล้วใช่ปะ เออแค่แค่นั้นเหรอ นั่นนี่นั่นคือบอสเหรอ คือกูแค่ยืนตอบคำถามกับมันทั้งวันเนี่ยนะ เออ โอเคเมื่อกี้มัน drop ของอะไรบางอย่างมาด้วยเว้ย ใช่ไหมเมื่อกี้อ่าใช่ฮะนี่ฮะ Jester Cap เหรอคืออะไรอ่ะ ไปขอไปขอวานิตี้ได้เปล่าวะดูซิมันอาจจะมีแบบ buff พิเศษ A celebration of funny time ของสำหรับ ของสำหรับเอ่อชื่นชมสำหรับเวลาที่แสนสนุกคือไงวะ <laughs> มึง มึงจะบอกว่าที่กูฆ่าโจรฝ่าฝูง skeleton ถือปืน ไล่ฆ่าตำรวจ จัดการใครก็ไม่รู้ ข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อหมวกพรมนี้ อ้าเออแต่ก็ แต่ก็ แต่ก็ เออเนี่ย กูรับไม่ได้วะ เออแต่ก็เท่ดีอะโอเคผมว่าเรายังมีเวลาสักหน่อยแล้วเพราะว่าผมเพิ่งอัดมาแค่แป๊บเดียวเองงั้นเราไปที่ทางด้านของตัวประตูมิติที่สองก็คือประตูมิติของเซกาล่ะเออตัวเซกาโหมดสำหรับเลเวลสามสิบขึ้นเท่านั้นก็คือเลเวลตันเท่านั้นที่เขาได้ฮะ อืมอ่าโอเคนี่ไงเป็นทางด้านของประตูมิติไปยังด่านต่างๆ โอ้โห กูต้องเลเวลสามพันขึ้นไอ้เชี่ยเกมมันแค่ที่สามสิบมึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย ไปโลกแรกกัน Reborn World ฮะ โลกแห่งการเกิดใหม่ Reborn Island อ๋อสวัสดีครับพี่ชาย อ๋อไม่ใช่พี่สาวนี่หว่าคาโรนี่ โอ้โหขอต้อนรับสู่ โท <coughs> ษทีครับของเราแต่ผู้หญิง เออขอต้อนรับสู่ Reborn World โอเคตรงนี้มี เตียงอ่ะเซตไว้ก่อนฮะเผื่อตายไอ้ป้ายอะไร ป้ายบอกว่าขอต้อนรับสู่โลกหลังความตาย ไม่มันไม่ใช่โลกของความตายใช่มันใช่มึงจะเถียงกับกูอ่ะป้ายฮะมึงเถียงกับกูปะ Shrine of Samurai โอ้ my god ผมหลุมศพเหรอผมเออนี้ผมผมก็ขอโทษที่ไปดูทุก spoil ไปก่อนนะแต่ว่าผม ผมรู้ว่าถ้าเกิดโดนหลุมศพผมจะตาย <laughs> เออสวัสดีครับพี่ชาย เออพี่ชายขายซาลาเปาหรือเปล่าครับมีขนมจีบไหม เออกูว่าเขาไม่น่ามีขนมเขามีดาบให้ อย่าพี่พี่ขอร้องพี่พี่พี่ยังไงก็ได้อย่ามาโดนตัวกูอย่ามาโดนตัวกู เฮ้ยพี่พี่ขอโทษพี่พี่ไม่มีขนมจีบซาลาเปาผมไม่เป็นไรพี่ผมไม่ว่า ชิบหายละ ผมไม่ได้อะ ไปทำปกติไม่ได้ใช่ไหม กู กูไม่สามารถทำแบบมนุษย์ปกติได้ใช่ไหมได้ได้มึงขออยู่กับกูเอง แป๊บนะทุกคนแป๊บนึง ในเมื่อกูไม่สามารถที่จะเดินไปได้กูบินไปแม่งเลยแล้วกันกูไปแล้วไอ้ อะ อะอะกูมาเจอใครเนี่ย สวัสดีครับฮัลโหล สวัสดีโอ้ my god อู้เดี๋ยวเขาเร็ว กลางอาณาเขต มาอีกอุ้ยไม่ได้ถึงไม่ได้ถึงโอ เคโอเคโอเคอันนี้น่าเป็นแค่มอนลับไม่มีแล้ว โอเค กลางอาณาเขต ถอย กลางอาณาเขตอุ้ยไม่ต้องกลางไม่ต้องกลางยังติดอยู่ มาดิมาดิกลางอาณาเขตกลางอาณาเขตรัวๆกลางอาณาเขต กลางอาณาเขต กลางอาณาเขต โอเค อ๋อนี่ได้เป็นแค่มอนลับแน่เลยอย่างนี้ โอเคไม่มีอะไรมากฮะตัวนี้ เดี๋ยวทุกคนดูเอ้ยเชี่ย เอ้ยเชี่ย โอ้ยหัวใจซีวาย โอเค โอเคโอเคไข่วะน่ะ เอ่อพี่สวัสดีครับ เอ่อท่านเท่าเต่าหรือเปล่าท่านจะสอนคาเมคาเมห้าให้ผมหรือเปล่า เขาไม่ได้สอนคาเมคอยห้าว่ะเขาได้เขาได้ฉีกไปชิ้นๆ เอ้ยโอเคอ๋อมันฟันสามครั้งแล้วก็ยิง โอ้ my god โอ้ my god แรง อุ้ย parry เราได้ด้วยเหรอ กลางอาณาเขต โอเคเราตีเขาไม่ได้ตอนเขาจะตอนเขากำลังฟันอ่ะ เราตีเขาไม่ได้เลยเว้ย ไม่แคร์ครับไม่แคร์ไม่แคร์ครับไม่แคร์ไม่แคร์ไม่แคร์ครับโทษที Cerebral the King of Shinobis อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ทันว่ะ โอ้ กูตกใจหมด โอเคได้แล้วชนะแล้วเออเฮ้ยแต่ยากอยู่นะเมื่อกี้เพราะว่าท่าปืนแบบโคตรแรงอ่ะเอองั้นไปละ วี่ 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 อ้าวทำไมโดนไม่แล้วทำไมคาริที่โดนรถส่งไม่ตายอ่ะฮัลโหล เอ่อพี่ซามูไรครับช่วยบอกทางไปผมได้ไหม มึงตีเบานี่หรอกูจะกลัวทำไมวะมันนี่ โอเคโอเคโอเคเออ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  โคตรเท่เลยเมื่อกี้ โอเคมาเราไปเมืองที่สองครับ World of Token โลกแห่งโทเค็น เออ ผมไม่ โคตรมืดอะแล้วนะผมผมไม่ได้ต้องไปปรับอะไรสักอย่างหรอ ขออนุญาตนะทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง มันมืดอ่ะมองไม่เห็นเว้ย โอ้ย ลงไปได้นี่หว่าเออไม่เป็นไรทั้งนั้น อ๋อ อ๋อโอเคเหมือนเราต้องตามเหรียญไปใช่ป่ะอย่างนี้โอเครับทราบรับทราบ โอเคงั้นเราน่าจะปิดอันนี้ได้ไม่เป็นไร โอเค อ๋อเราต้องปีนเหรียญพวกนี้ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ารับทราบ อ๋อโอเค แล้วเพลงประกอบอะไรทำไมมีเสียงคนพูดด้วยมันจะพูดว่าอะไรวะ อ๋อ นายเอาเหรียญของฉันไปทำไมโอ้ my god โอ้โหแรงซะด้วย เออ parry กดค้าง โอเคมันไม่ block breaker กดค้าง อ่าฮะ ตีหนึ่งสองกดค้าง ปึ๊บ ตีหนึ่งสองกดค้างโอเค ไม่ กูไปแล้ว อะไรวะเมื่อกี้โอเคอันนั้นเป็นอันที่แปลกที่สุดแล้วเมื่อกี้ โอเคมาเรามาถึงโลกที่สามแล้วฮะ Land of Billionaire ดินแดนของ ดินแดนของนักนักธุรกิจร้อยล้านเหรอหรือว่าอะไรวะ เออต้องไปทางไหนเนี่ยโหมันนี่เงิน อ๋อผมรู้แล้ว กูรู้แล้วไปไหน ฮัลโหลมีอะไรหรือเปล่าไม่มีโอเค นี่อันนี้น่าจะเป็นสถานที่ของมิสเตอร์บีสครับเฮ้ยผมดูแล้ว เนี่ยใช่นะอันนี้คือบ้านมิสเตอร์บีสครับทุกคนผมอยู่กับบ้านมิสเตอร์บีสแล้ว ไม่มีทางขึ้นดีๆว่ะขึ้นทางนี้ก็ได้วะ โอเคได้ผล What the hell เอ่อกลางอาณาเขต โอเค ได้เวลาของเขาจะปวดแล้วมึงอาจจะปวดแน่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงมันถึงเวลาของเขาจะปวดแล้วเพื่อนมามา มาโอเคกลางอาณาเขต โอ้ไม่กอดมันแรงนะ เทปเทปพ่นเทปพ่นเหลือใส่แก อ๋อโอเค What the hell สี่ร้อย ไอ้เชี่ยมีดสั้นนั้นตีกูทีละสี่ร้อย What the อ้าว อ้าวมึงอยู่ตัวเดียวแล้วกูใส่เลยขนาดนั้นมานี่มา อาการอาณาเขตการอาณาเขตมึงโดนแน่ที่จะพ่นเหลือใส่แกเออพ่นมาเลยเออมา เออเดี๋ยวเราแก้แค้นกูแล้วไอ้สัส ไหนอีกตัวอยู่ไหนฮะอยู่ไหนอีกตัวนึงอะมานี่กูแป๊บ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  แป๊บแป๊บให้ผมมีสมองปืนบันไดแล้วนึง กูลืมดื่มชากูถึงว่าอะไรกูตายกูลืมดื่มชา ไหนไอ้ตัวเมื่อกี้อะฮะฮะตีแรงนะของมึงอะ ฮะ ไอ้เชี่ย เกลียดออปปี้ใช่ไหม อ้าวอยู่ตัวเดียวแล้วเหรอ ฮะ ยิงยิงถอย ยิง โอเค ด้านล่างเราจะปวด นี่เอาดีเอาดีเจ็บป้าเจ็บไหม เจ็บป้าพี่ชายพี่ชายเจ็บหรือเปล่าฮะ ฮะแล้วมึงจะเกิดทำไมอีกตัวนึงอะ โอเคไอตัวนี้ใกล้ตายละ ไอตัวฉลามอะฉลามไม่ค่อยเท่าไหร่ พอจะ มาอะไรอะไรพ่นมาเลยดิแกนะฆ่าของมาสองตัวแล้วเนี่ยไปอยู่ด้วยกันเลยไป ไปอยู่ด้วยกันเลยไปมึงมาดิมา มาดิกู กูมาเพื่อล้างบางพวกฉลาม อืม เคลียร์โอ้โหท่าตายมัน <laughs> เซ็กซี่จังเลยพี่ชาย เราจะเก็บอัน epic epic สองอันเนี้ย ต่อไป The Ringed City ฮะ อะไรอ่ะเมืองแห่งแหวน เอ่อ โอ้ my god กูต้องไปทางไหนเนี่ย คือมันก็มีอยู่ทางเดียวแล้วปะคือกูต้อง เกม เก เอ้า อ้า